ค่ะเพื่อนๆ สิมาลำลองสู่ฟังเนาะ สิมาลำลองสู่ฟัง เอื้อยเพิ่นอยากฟังเนาะ เลยสิลำลองสู่ฟัง ลำลองอันฟ้องโฆษก ฟังเด้อ ฟังเด้อ ความในใจสิไขแจ้ง เอื้อยเพิ่นอยากฟังแฮง ลำให้ฟังแหน่ว่าซั่น cover เพลงฟ้องโฆษก ความในใจสิไขแจ้ง ความในใจสิไขแจ้ง ออกอากาศไปแฮงๆ โฆษกจ๋า ซอยน้องแหน่ ซอยน้องแหน่ น้ำตาไหลได้มาแว่ เพิ่นนั่นแหมมาหลอกน้อง มาขอฟ้อง บอกเรื่องราว ย้อนเชื่อนำคำเพิ่นเว้า ว่าเป็นบ่าวบ่มีไผ โสดทั้งตัวและหัวใจ ว่าบ่มีเมียซ้อน เคยขอเพลงมาอ้อน ฝากบทลำมื้อหลายก่อน ในตอนนั้นจำได้บ่ จำได้บ่ แฟนรายการรูปหล่อๆ ตั้งชมรมคนฮักแท้ บัดใดแค่คิดสิลวง เพิ่นมาตั๋วได้ถืกช่วง เพิ่นมาตั๋วได้ถืกช่วง เหงาบ่ส่วงอยู่พอดี ผูกไมตรีกลายเป็นแฟน แม่นผู้ใดกะแนมฮู้ เที่ยวหาดูจนคนเว้า โฆษกเขาได้เว้าแย่ แฟนรายการพ้อฮักแท้ มื้อใดน้อสิแต่งงาน นับตั้งแต่มื้อนั้น ก็เลยผ่านเกือบพอปี มื้อนี้ติ เมียเข้ามา ด่าประจานสังหารแย่ง เจ็บแฮงๆ น้ำตาย้อย เจ็บแฮงๆ น้ำตาย้อย แขนขาอ่อนจนสวอย กลายเป็นน้อยบ่ฮู้เมื่อ พอปานถูกยาเบื่อ น้องบ่เคยรับรู้ว่าเป็นชู้แค่ผู้รอง เสียงเมียเขาประกาศก้อง ยังฟ้องใส่อยู่ในหู หน้าบ่อายายบ่น้อสู แต่ละคำยังจำได้ ฝากหัวใจอันแสนช้ำ ฝากไปถึงคนใจดำ โฆษกอ้าย บอกเพิ่นแหน่ อยากอายคนรู้ตนแหน่ ตัดปัญหาลาจากอ้าย คนใจร้าย บ่พบพาน พี่ชายเอ๋ย เนาะ มาร้องสู่ฟัง เพิ่นขอมา FC ขอมา ก็เลยมาร้องให้ฟังเด้อพี่น้องจ๋า เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มารับชมคลิป ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่มารับชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย